อ่า สวัสดีครับวันนี้ผมต้นทาทานะฮะอ่าเดี๋ยววันนี้จะพาเจ้าซีวิค ไปแปลงโฉมหน่อยฮะตอนนี้มันใส่ขอบยี่สิบอยู่อะ ไม่ค่อยหล่อ เดี๋ยววันนี้จะพาไปอัปเดตเปลี่ยนโฉมใหม่หน่อย อ่า อ่า เดี๋ยวเรารอกันเลย ไปกันนะฮะ เข้ากรุงแล้ววันนี้ วันนี้เอาตังค์ไปเท่าไหร่ครับเนี่ย พอป่ะเนี่ย อืมวันนี้เอาไป
พอหรือเปล่า
โห หมด หมดแน่วันนี้ เดี๋ยวจะไปแปลงโฉมนะวันนี้ เจ้าซีวิค นัดช่างไว้แล้ว วันเดียวเสร็จนะวันนี้ ออกแต่เช้าหน่อยครับวันนี้ บายกันเลย อ้าวสวัสดีครับผมช่างต้นทาทานะครับ วันนี้เราจะมา ดูแปลงโฉมพาน้องซีวิคมาแปลงโฉมนะฮะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูให้ดูก็จะเปลี่ยนเก็บงานช่วงล่างครับ อืม อันนี้ไล่ระบบช่วงล่างใหม่ครับเปลี่ยนโช้ค แล้วก็ล้อยางใหม่นะครับทั้งชุดนะครับ ก็จะมีแผ่นกันกระแทกมีเนียมนะครับ อืมแผ่นกันกระแทกมีเนียมเปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็จะมีตัวทำโช้คตัววน เอ่อ อันนี้ล้อขอบที่ยี่สิบนะอันนี้อันนี้ขายนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับอ่า ยางใหม่ หมื่นกว่าบาทติดต่อสอบถามเข้ามาได้กันนะครับขอบยี่สิบ อ่าโอเค อันนี้เราอยู่กันคลองสามนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพามาชมคลิปหนึ่งนะฮะโอเค อันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อน อ่าสวัสดีครับ เอ่อผมช่างต้นทาทานะฮะวันนี้พาน้องซีวิคมาแต่งหล่อนะครับวันนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว วันนี้ทั้งวันเลยนะครับ กำลังอัปเดตนะครับ อยู่ที่ จี เอ็ม Racing Shop นะฮะ ดูหล่อๆกันเลยครับ เออโมนิดหน่อยครับข้างล่าง
พ่อไงพี่
ฮะ
เสียงพ่อเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอยู่เยอะเออ อืม เดี๋ยวกำลังใส่ เจ้าตัวนี้นะ อืม โอเค ครบจบที่เดียวครับที่นี่ครับ จี เอ็ม Racing Shop ล้อก็จะประมาณนี้ฮะโหลดเรียบร้อยท่อเธอทำเสร็จเรียบร้อยครับ อืม ท่อเบียร์เทียบปลาย อ่า จัดส่ง อ่า